กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้ ก็สัญญาจะพามากินส้มตำนะคะ อย่างนี้เลยใส่มะกอกพี่น้องขา มันหั่นมันผุหมดแล้ว นี่ค่ะ อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม อืม ผุมาแล้วก็เก็บไอ้ที่เศษๆนะเอาไปไปกองที่ไว้อย่างนั้นลูก นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว อร่อยมากเลยพี่น้องค่ะ นี่ มีปลาแดดเดียวด้วย ชะอม ไม่ได้เอาชมไปให้ยายกินมั่งลูก แม่ขอ มาจ้าพี่น้องขา กินไป มีสลัดนะคะนี่ มีสลัด เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาณด้วยนะจ๊ะ อืม อืม ใส่มะกอก อืม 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 มาเด้อ พี่น้อง มีใส่มะกอก พี่น้องขา เพิ่งได้กินมะกอก อืมอืม ถั่วลันเตา อร่อยมาก อืม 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 คนแรกใช้มือนะครับ กินไหมลูก
กินไหม
นี่ไงส้มตำ
ไม่
เอาไปฉีกเล่นทำไม หืม เออ มันไม่ใช่ อืม อืม ขาดอะไรหรือเปล่า ขาดชูรส อืม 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 พี่น้องขามาเด้อ อร่อยมากว่ะ อืม แซ่บคัก มาเด้อพี่น้อง กินน้ำกัน แซ่บอีหลีเด้อ อืม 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 ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะพี่น้องขา ดูดูไป อืม อืม ว้า อืม อืม น้อง อร่อย ไม่ได้เตรียมช้อนไว้ อืม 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 อืมผักชีลาว โอ้ อืม อ๋อ อืม อืม นัวมากพี่น้องเออส้มตำนัวมาก มะกอกอ่ะ หอมมะกอกเนาะ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ชูรสนะเนี่ย เพราะใส่น้ำตาลแล้วไง อืม ของโปรดผักของโปรดหมดเลย อืม พูดว่าทำอะไรในห้องน้ำ อย่าไปรื้ออะไรเล่นนะ
เอาเงินซื้อหนู
อะไรนะ
เงินซื้อหนู
เอาไป มีไหม อืม แบงค์ร้อยอ่ะ อืม
ไม่
อืมเอาไป เอามาทอนให้ด้วย อืมเหลือสามบาท อืม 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 โอ้ โอ้ย สุดยอดเลย ใช้มะกอกสองลูก ใช้มะเขือเทศห้า พริกสีดา ไม่ต้องใส่มะนาวเลย หวาน อืม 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 ว้า อร่อย อืม อืม อืมผัก เสียดายจังอ่ะ อืม โอ้ อืม โอ้ อร่อย พี่น้อง นี่เนื้อเลือปู อืม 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 เอาข้าวคลุกนะอร่อยนะ อืม อืม โอเคจ้าพี่น้องจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากให้รับชมฝากและแชร์สัญญาณด้วยนะคะสวัสดีค่ะ